สนับสนุนโดย Compact Brake Innovate for Excellence.
กลับเข้ามาศึกชิงผู้นำอนาคตประเทศไทยนะครับ เข้าสู่คำถามในรอบที่ 2 ครับ และคำถามในรอบที่ 2 นั่นก็คือ The Crisis Card การ์ดสุ่มวิกฤตครับ
ค่ะ
กับคำรอบนี้เนี่ยนะครับคำถามแต่ละท่านเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราเองก็จะเจอกับวิกฤตต่างๆ
ไม่เหมือนกัน
มากมายเลยทีเดียวนะครับ และถ้าหากว่าท่านได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้มาเป็นรัฐบาล จะมีวิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆ นั้นอย่างไรบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนนะคำถามนี้นะคะทั้ง7ท่านเนี่ยจะสามารถตอบคำถามนี้ได้ท่านละ2นาทีตามการ์ดสุ่มวิกฤตเลยสุ่มนะไม่ใช่จุ่มนะคุณผู้ชม
ครับ <laughs>
สุ่มเลือกนะคะเพราะว่าเราจะมีแผ่นป้ายด้านหลังนะคะสำหรับท่านแรกนะคะที่จะมาตอบคำถามนี้นะคะตามที่มีการจับลำดับแล้วนั่นก็คือคุณจุลพันธ์จากพรรคเพื่อไทยขอเชิญเลยค่ะ
ใช่ครับ ไม่เสียโอเค เอาละ
ถ้าคุณจุลพันธ์พร้อมแล้วนะคะ
ครับคุณจุลพันธ์ครับ เดี๋ยวจะต้องเลือกมี7ป้ายด้วยกันนะครับ การ์ดสุ่มวิกฤตจะเลือกหมายเลขไหนดีครับ
ไม่มีเบอร์9หรอครับ
ไม่มี
เบอร์1ครับเบอร์1
ครับเบอร์หนึ่ง
หมายเลข 1ค่ะ วิกฤตปากท้องนะคะในเวลา2นาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
จริงๆวิกฤตปากท้องนี่เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยมีความชำนาญนะครับเราก็ดำเนินเรื่องในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือการลดภาระให้กับประชาชนอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยภาระค่าใช้จ่ายของท่านเนี่ยไปตกอยู่กับเรื่องของค่าเดินทางค่าที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะทำก็คือการเดินหน้าใน30วันแรกคือการ90วันแรกคือการปรับลดราคาค่าเดินทางของท่าน นโยบาย 20 บาทตลอดสายพร้อมกับเติม feeder ของรถเมล์เข้าไปในราคา 10 บาทเป็นรถเมล์แอร์2คือภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพแต่ต่างจังหวัดด้วยนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือนโยบายบ้านเพื่อคนไทยครับนโยบายนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมีการจับฉลากและเริ่มต้นโครงการไปแล้วหากไม่มีการเปลี่ยนรัฐบาลนะครับเป็นนโยบายซึ่งเราจะจัดสรรที่ของรัฐเนี่ยเพื่อให้ประชาชนสามารถเช่าอยู่ได้ในระยะเวลายาวคือ 99 ปีมีการผ่อนชำระเนี่ยในระยะเวลาประมาณ15-20 ปีนะครับต่อเดือนนี้ไม่เกิน 4,000 บาทเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถมีที่อยู่อาศัยที่มันมีคุณภาพมีที่อยู่อาศัยที่ดีอยู่ใน location อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมสามารถมีการเดินทางสาธารณะที่สะดวกนะครับเมื่อประกอบกันเข้าเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือกลไกในการที่จะขับเคลื่อนเป็นฟันเฟืองให้กับเศรษฐกิจในเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นกรุงเทพมหานครหรือตามต่างจังหวัดก็ตามในตัวเมืองนะครับสองคือการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนซึ่งได้บอกไปแล้วอย่างเช่นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินอันนี้เป็นเป้าหมายหลักที่เราจะต้องเร่งดำเนินการเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลดภาระของท่านลงนะครับ3คือการยืนยันว่าทุกคนจะต้องมีรายได้ขั้น รายได้ขั้นต่ำนะครับ Minimum Income Guarantee ก็คือการยืนยันว่าเส้นความยากจนที่ 3,000 บาทจะต้องหมดไปเราจะต้องให้ทุกคนเนี่ยอย่างน้อยมีข้าวมื้อถัดไปสามารถอยู่ได้ในสังคมพรรคเพื่อไทยเราจะเดินหน้าในเรื่องของการแก้ไขเศรษฐกิจปากท้องเพื่อขับเคลื่อนให้พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถอยู่ได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ
หมดเวลาครับคุณจุลพันธ์ครับเชิญประจำที่เลยครับ
โอ้โห วิกฤตปากท้องจากพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณกฤษดาคะ
สำหรับเรานะคะ เรื่องรถเมล์เนี่ยต่างจังหวัดไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์เฉพาะคนกรุงเนาะต่างจังหวัดเขาจะ happy หรือเปล่าล่ะ
อาจารย์หมายถึงรถแดงเหรอฮะ
ไอ้รถแดง ในรถต่างจังหวัดยังไม่มีบางที่
มีเหมาไหมอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่
2 ล้ออีแต๊กอีแตนอย่างนี้เหรอฮะ
<laughs> คิดมากไปไหมคะเรื่องต่อไปนะคะอาจารย์ยังเป็นกังวลนะคะเรื่องการลดหนี้สินหนี้สินมันเกิดจากอะไรล่ะ
ก็ใช้จ่ายเกินตัว
ธนาคารเขาก็รับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
ธนาคารจะต้องมาแบ่งแล้วเอาเงินส่วนไหนไปจ่ายค่าหนี้สินยิ่งเริ่มกังวลอีกแล้ว
อ๋อ
คิดโน่นคิดนี่แล้วมีเงินไหมคะหรือถึงเวลาไม่มีเงินจะทำยังไงคะ
ไม่มี พอตกงานจะไปเบิกเงินจากประกันสังคมเป็นไงฮะ
ไม่รู้นี่เอาประกันสังคมมาอีกแล้วเดี๋ยวก็มีเรื่องอีกหรอก
อ๋อโทษทีครับ
นี่รายได้ขั้นต่ำรายได้ขั้นต่ำ
ยังไม่ได้เงินว่างงานอยู่เลยอะครับ
ครับครับนี่เป็น
รายได้ขั้น
คุณจุลพันธ์เหมือนอยาก
ตัวแทนของชาวบ้าน
นี่
ตอบ
อยากจะตอบ
เอาเหรอ
เขาอยากจะตอบ
เอาค่ะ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  เชิญค่ะ
สักนิดหนึ่ง
เขาให้ตอบ
จะตอบ
อาจารย์
ครับ
ได้นิดเดียวสั้นๆค่ะ
3 วินาที
เรื่องของการลดภาระของประชาชนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของรถเมล์เนี่ยนะครับเรื่องของรถไฟฟ้าก็ตามเนี่ยนะครับมันเป็นของคนกรุงเทพมหานครถูกต้องครับแต่ลูกหลานคนต่างจังหวัดจำนวนมากทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์มันก็จะกระจายกันไปนะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินจริงๆทุกพรรคการเมืองแทบจะมีนโยบายเหมือนกันหมดนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราอย่าไปมองประเด็นว่ามันเป็นภาระของประเทศแต่ว่าเราต้องมองประเด็นว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
ครับ ได้เลยครับ
เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาอย่างรุนแรงจริงๆโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
กระบวนการในการแก้ไขหนี้สินไม่ได้ใช้เงินรัฐนะครับแต่ใช้กลไกของ AMC
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าต้องตั้งงบประมาณมาเพื่อที่จะมาใช้หนี้แทน
ครับ
ดีครับครับ
ประชาชนครับ
ตายแล้วไม่กล้าพูดแล้วค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณจุลพันธ์ครับ
คุณจะไปเถียงเขานะ
ไม่กล้าคอมเมนต์แล้วนะคะ
ครับอาจารย์
คุณจุลพันธ์เขาเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังอาจารย์สู้ไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้สู้หรอกค่ะแต่เด้งกลัวยังไม่ทันจะขึ้นค่าแรงและค่าของก็แพงอีกแล้วนะคะ
อาจารย์
มันต้องอย่างนี้
มาถึง
ท่านต่อไป
ท่านต่อไปเลยดีกว่านะครับนะคุณสุชัชวีเดี๋ยวนั่งที่ตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็เลือกแผ่นป้าย6แผ่นป้ายที่เหลือหมายเลขไหนดีครับ
ขอเลือกเบอร์4ธนูสีดอกครับ
หมายเลข 4ครับ วิกฤตชายแดนครับเชิญดร.เอตรงกลางเวทีได้เลยนะครับ
ดีครับอาจารย์เก่งมากเลยครับ
เอาละครับเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสเลย รักชาติรักแผ่นดินครับ เอาละครับมีเวลา2นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ทุกประเทศต้องการสันติภาพแล้วครับเพราะว่าการรบราฆ่าฟันกันสุดท้ายแล้ว คนในประเทศนั้นๆก็ต้องทนทุกข์ทรมานแต่อย่างไรก็ตามนะครับประเทศไทยนั้นต้องรักษา อธิปไตยและเอกราชของเราไว้อย่างมั่นคงดังนั้นนโยบายของพรรคไทยก้าวใหม่จุดยืนชัดเจนนะครับสนับสนุนทหารไทยนะครับให้เข้มแข็งให้มีความได้เปรียบโดยเฉพาะเรื่องกำลังคนและทั้งเรื่องเทคโนโลยีซึ่งเป็นปัจจัยชี้ขาดในยุคสงครามปัจจุบันเรื่องที่สองครับชัยชนะสำคัญมาจากการทูตที่เฉียบคมด้วยวันนี้ต้องคุยกับนานาอารยประเทศนะครับว่าเรากับกัมพูชานั้นมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องชายแดนเท่านั้นแต่ไทยเนี่ยแหละกำลังจะจัดการกับสแกมเมอร์ในกัมพูชาซึ่งเป็นต้นตอที่ปล้นพี่น้องชาวโลกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ถูกหลอกมากที่สุดการทูตที่เฉียบคมนำมาสู่ความได้เปรียบทางการเมืองและความมั่นคงในประเทศแต่เรื่องสุดท้ายสำคัญมากครับ ท่านรู้ไหมครับวินาทีนี้ยังมีชาวบ้านชายแดนอีกนับแสนครอบครัวยังลำบากอยู่เลยยังไม่ได้รับการชดเชยยังไม่ได้รับการเยียวยาต้องรอแล้วรออีกถ้าเกิดว่าไทยก้าวใหม่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ต้องรอครับเยียวยาทันทีและไม่ได้เยียวยาเฉพาะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเท่านั้นหมอพยาบาลอาสาสมัครทุกคนต้องได้รับสิทธิการเยียวยาทันทีและย้ำครับในฐานะวิศวกรโครงสร้างคนหนึ่งถึงเวลานะครับสร้างกำแพงสักทีครับในหลายพื้นที่เริ่มตั้งแต่จันทบุรีการสร้างกำแพงนะครับหรือแนวรั้วชายแดนนั้นช่วยมากๆช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะครับช่วยในเรื่องการนะครับหลบมาวาง ทุ่นระเบิดรวมทั้งเรื่องของการติดตั้งนะครับเทคโนโลยีต่างๆต้องมีรั้วขอให้พรรคไทยก้าวใหม่ผมอาสาได้ทำรั้วนะครับขอบพระคุณครับ
2 วินาทีหมดเวลาครับคุณสุชัชวีครับเชิญประจำที่ได้เลยนะครับสนับสนุนทหารเต็มที่การพูดต้องเฉียบคมแล้วก็พร้อมเยียวยาเต็มที่นะครับ
ว่าไงคะ
อ้าวก็เราก็ต้องเชื่อวิศวกรไหมครับถ้าเขาจะสร้างกำแพงนะครับถ้าไม่เชื่อวิศวกรเราจะเชื่อใครอาจารย์
เชื่อ ก็นั่นน่ะสิแต่สร้างเสร็จอะเหมือนกับว่าผีจะไม่เผาเงาไม่เหยียบจะไม่คบกันอีกเลยตลอดชาติเหรอคะต้องคิดกันดีๆแล้วค่าสร้างกำแพงมันก็แพงนะคะ
ต้องคิดให้เยอะนะครับ
และอีกอย่างนึงจะปราบสแกมเมอร์ที่เห็นพูดกันทุกพรรคเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
จนเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นปราบแล้วเขาก็มองว่าเราเป็นทางผ่านโอ้ยช้ำใจนะคะประเทศไทยตอนนี้
นั่นน่ะสิครับไม่ได้โทรศัพท์มาหาอยู่ทุกวันเลยอาจารย์
เรื่องอะไรคะ
เอามาหลอกลวงเราสิครับ
เอาเหรอให้หน้าตาหน้าหลอกนะคะ
ค่ะ เอาท่านต่อไปนะคะท่านที่3ค่ะที่จะตอบคำถามนี้นะคะคุณพีรพันธ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติเลือกหมายเลขอะไรคะคุณพีรพันธ์คะ
คุณฟันนั่งเลือก
หมายเลข6ครับ
หมายเลข6ค่ะ
วิกฤตภัยพิบัติครับเอาละครับที่ผ่านมาทั้งโคลนนะทั้งน้ำท่วมภาคใต้หรือแม้แต่เรื่องฝุ่น PM 2.5 วันนี้เลยกรุงเทพมหานครแดงส้มเต็มไปหมดเลย2
วันนี้เลย
นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ความจริงเรื่องภัยพิบัติเนี่ย ทางประเทศได้เตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วเรามีกฎหมายจัดการกับเรื่องนี้ เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมารัฐบาล ผมไม่ทราบว่าไม่รู้กฎหมายหรือไม่ใช้กฎหมายไม่ได้เอากฎหมายเรื่องการจัดการภัยพิบัติมาใช้เลยโดยเฉพาะในกรณีที่เพิ่งเกิดที่ทางภาคใต้ที่สงขลาหาดใหญ่ ถ้าหากว่าดำเนินการตามกฎหมายที่เขาวางระบบขั้นตอนของการสั่งการการปฏิบัติการเนี่ยก็จะทำให้การบริหารจัดการภัยพิบัติเนี่ยเป็นไปตามระบบที่ถูกต้องไม่ใช่เป็นการสั่งข้ามไปข้ามมาและเป็นลักษณะที่ว่าไม่รู้ใครรับผิดชอบอย่างที่ผ่านมา เรื่องที่สองครับภัยพิบัติที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยและเป็นปัญหามาตลอดทุกปีคือภัยพิบัติเรื่องน้ำครับ ภัยพิบัติเรื่องน้ำมีอยู่2ประการครับน้ำท่วมกับน้ำแล้งเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้งเราไม่เคยจัดการว่าเวลาที่น้ำฤดูที่น้ำท่วมที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยครับ เราก็ ระบายออกหมดแต่ไม่เคยคิดจะเก็บไว้ ฉะนั้นเราต้องวางระบบแก้มลิงเหมือนที่เราทำที่กรุงเทพให้ในทุกจังหวัดที่จะเก็บน้ำพวกนี้ได้แต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องบริหารจัดการน้ำวันนี้เรารู้ว่าฝนจะมาแต่เชื่อไหมครับว่าเราไม่เคยรู้ว่าที่จะมาปริมาณน้ำเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องนำเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นมาบริหารจัดการน้ำต้องรู้ว่าเมฆที่มาเนี่ยมีปริมาณน้ำเท่าไหร่เพื่อจะรู้อนาคตว่าจะบริหารจัดการน้ำอย่างไรทุกวันนี้ใช้คาดการณ์ใช่ไหมขึ้นธงแดงธงเหลืองธงอะไรจากประวัติศาสตร์ แล้วก็มาบอก300ปีจริงๆแล้วเราสามารถใช้เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาบริหารจัดการเรื่องภัยพิบัติเหล่านี้ได้หมด เรื่องต่อไปครับภัยพิบัติที่เกิดกับประชาชนที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุในการก่อสร้างหรืออะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมบอกเลยครับว่าปัญหาที่สำคัญมาจากการทุจริตประพฤติมิชอบปล่อยปละละเลยแล้วก็รู้เห็นเป็นใจกับผู้รับเหมา รวมไปถึงทำให้เกิดปัญหาต่างตึกถล่มสตง.นะครับเครนถล่มสิ่งต่างๆเหล่านี้เคยไหมครับว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะรับผิดชอบไทยรวมไทยสร้างชาติเราจะจัดการเรื่องพวกนี้โดยเด็ดขาดครับ
หมดเวลาครับคุณจุล พีรพันธ์ครับหมดเวลาครับคุณพีรพันธ์ครับ
ขอบคุณคุณพิรพันธ์ค่ะ
เอาละครับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายครับอาจารย์คุณกฤษดาครับ
อ้าว
ใช้จริงๆสักทีก็ดีนะคะเดียนเห็นว่าพูดอย่างนี้มานานแต่ยังไม่เห็นมีใครโดนเข้าคุกจากข้อสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
เราเน้นถอดบทเรียนครับอาจารย์
โอมจะถอดอยู่นั่นนะคะถอดจน
ก็ได้เป็นห้องสมุดแล้วอาจารย์
ค่ะถอดจนกระทั่งเดียนหัวงอกไปสองสียังถอดไม่เสร็จเลยค่ะ
โอ้
นะคะ
ก็จริงนะอาจารย์นะ
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะเดียนชื่นชมค่ะ
ครับ
ไม่ได้เข้าข้างนะคะเดี๋ยวจะหาว่าเดียนเข้าข้างคุณพีรพันธ์เดียนชอบนะคะที่บอกว่าต้องมีการทำแก้มลิงเก็บน้ำอันนี้เดียนชอบค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับนะเป็นปัญหาซ้ำซากจริงๆน้ำท่วมน้ำแล้งนะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ทุกปีเลยนะครับท่านต่อไปครับท่านอนุดิษฐ์ครับเลือกหมายเลขไหนดีครับ
ขอหมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับ วิกฤตการเมืองครับเชิญท่านอนุดิษฐ์ด้านตรงกลางเวทีได้เลยนะครับ เอาละครับ วิกฤตการเมือง บางคนบอกว่าทำให้ประเทศไปต่อไม่ได้จริงๆ2 นาทีถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับวิกฤตการเมืองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องซึ่ง มีความ ยาวนานต่อเนื่องมาเนี่ยเกือบ20 ปี 20 กว่าปีแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเรามีสงครามสี เรามีความเห็นทางการเมืองที่แตกแยกกันมาโดยตลอด ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทุกคนสามารถที่จะมีความเห็นต่างกันได้ แต่ไอ้ความเห็นต่างเนี่ยนะครับถ้าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นว่าเสียงมันควรจะไปในทิศทางไหนก็ไปกันทางนั้นแต่เสียงส่วนใหญ่เองก็ต้องมีการเคารพเสียงส่วนน้อยด้วยซึ่งถ้าระบอบประชาธิปไตยของเรานั้นเนี่ยนะครับเดินไปข้างหน้าโดย ฝ่ายการเมืองนะครับซึ่งคุณจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านก็สุดแล้วแต่เนี่ยแต่มองเห็นประโยชน์ของพี่น้องนะครับเห็นประโยชน์ของประเทศเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักเนี่ย ผมเชื่อว่าการเมืองแบบลักษณะที่ชวนกันให้เกิดความแตกแยก พยายามที่จะใส่สีตีไข่ใส่ร้ายกันนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นต้นต่อสำคัญนะครับทำให้ประเทศของเราเนี่ยจมเขาเรียกว่าติดปลักแล้วก็ตกอยู่ในวิกฤตการเมืองมาโดยตลอดวันนี้ผมคิดว่าประเทศไทยบอบช้ำมานานแล้วนะครับถ้าเป็นพรรคกล้าธรรมสำหรับพรรคกล้าธรรมของเราวันนี้เราบอกชัดเจนครับเราจะขอก้าวข้ามความขัดแย้งเหล่านี้นะครับพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่นะครับที่มีคิดถ้าเขามีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายชัดเจน ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทำให้กับประเทศชาติพรรคกล้าธรรมของเราสามารถที่จะร่วมงานกับพรรคการเมืองเหล่านี้ได้ทุกพรรควันนี้เชิญชวนให้รักสามัคคีกันครับเลิกแตกแยกพรรคกล้าธรรมเบอร์ 42 ครับ
หมดเวลาครับคุณเฉินดิตครับเชิญประจำที่ได้เลยนะครับการเมืองแตกแยกความเห็นแตกต่างแต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเชิญทั้งสองท่านเลยครับ
ตายมาแนวใหม่เรียนไม่คิดเลยว่าพรรคกล้าธรรมวันนี้มาเรียนมีความซาบซึ้งใจนะคะ
ยังไงครับ
ยังไงคะอาจารย์
ก็เขาบอกว่าไม่มีการแบ่งสีแต่เด้งก็ได้ข่าวมาว่าพรรคอื่นก็สีนั้นสีนี้เปื้อนเทาเปื้อนดำสีเขาเขียวขจีอยู่สีเดียว
อ่า เออ
<laughs> ก็ยังคงเป็นสีเหมือนเดิมใช่ไหมคะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะร่วมทำงานกับพรรคอื่นได้ก็ต้องถามพรรคอื่นด้วยนะคะพรรคอื่นเขายอมทำงานด้วยหรือเปล่าล่ะ โอเคนะคะค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปถามกันที่ลำพึงค่ะ
ถามเลยดีไหมคะเนี่ย อ๋อโอเคค่ะท่านต่อไปนะคะตอบคำถามนี้นะคะคุณอภิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์เลือกหมายเลขอะไรคะ
7ครับ
หมายเลข7ค่ะ วิกฤตโรคระบาดค่ะ ตอบคำถามนี้ในเวลา 2 นาทีนะคะ คุณอภิสิทธิ์คะถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาค่ะ
วิกฤตโรคระบาดต้องแยกแยะออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คืออาจจะเป็นโรคระบาดที่เรามีความรู้อยู่แล้ว ซึ่งในกรณีนี้ไม่น่ายากครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะทบทวนถอดบทเรียน มาจากประวัติของการระบาดไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราหรือในประเทศอื่น สิ่งสำคัญที่ผ่านมาก็คือความโปร่งใสเป็นเบื้องต้นครับ ต้องให้พี่น้องประชาชนนั้นรู้สถานการณ์ที่แท้จริง และเมื่อรู้สถานการณ์ที่แท้จริงแล้วก็ต้องเร่งให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันตนเอง ในกรณีที่มีความจำเป็นในการที่จะต้องไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาด ก็ต้องสื่อสารถึงเหตุผลที่ชัด นะครับ แล้วก็ใช้มาตรการอย่างระมัดระวังไม่ให้เกิดแรงของการต่อต้าน ขณะเดียวกันเราอาจจะเจอกับโรคระบาดซึ่งเราไม่เคยประสบมาก่อน ซึ่งอันนี้จะเป็นโจทย์ที่หนักหนาสาหัสกว่ามาก ประเด็นอยู่ที่ว่านอกเหนือจากแนวทางที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดแล้ว เราต้องเร่งพึ่งในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญ ผู้รู้นะครับ ให้สามารถที่จะ ให้ข้อมูลเราให้เป็นปัจจุบันที่สุด ว่าลักษณะของการติดต่อเป็นอย่างไร ความร้ายแรงเป็นอย่างไร มีโอกาสในการที่จะพัฒนาวัคซีนหรือไม่ มียาที่จะมารักษาไม่ว่าจะเป็นยาที่มีอยู่เดิมนะครับ หรือยาที่จะมีการพัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ต้องสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเข้าใจแทบจะเรียกได้ว่าเป็นรายวัน เพื่อให้เราสามารถเนี่ยเท่าทันกับสถานการณ์ได้อย่างแท้จริง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับ ผมมั่นใจครับ ระบบสาธารณสุขของเรามีความเข้มแข็งอยู่แล้ว เราใช้ทรัพยากรอย่างเช่นอสม เราใช้ทรัพยากรที่เรามีโรงพยาบาลระดับตำบลรพสต เราใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์บุคลากรด้านสาธารณสุขที่เรามีคุณภาพอย่างมากเนี่ยเราจะฝ่าฟันวิกฤตโรคระบาดไปได้อย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณคุณอภิสิทธิ์มากค่ะ สาธารณสุขดีอยู่แล้ว เน้นเพิ่มเรื่องของการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รู้ข้อมูลค่ะ เชิญทั้งสองท่านค่ะ
ดีนะ ยุคโควิดที่ผ่านมาข้อมูลไม่ค่อยมีโดนไปกี่เข็มอะ
ครับ ผมโดนไป6 เข็มครับ
เห
โอ
อาจารย์
รอ
แต่ผม้ไม่คิดว่าจริงๆโควิดมันตั้งแต่โควิด -19 นะปี 2019 นะปีนี้
ค่ะ
2026 แล้ว โรคระบาดมันได้มีแต่โรคระบาดอย่างเดียวอาจารย์
โรคอะไรคะ
ตอนนี้มันลามมาถึงเรื่องของ ATK มันมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ฉันไม่รู้
มันไม่ใช่เรื่องโรคระบาดอย่างเดียวอาจารย์ต้องรู้สิครับอาจารย์จะไม่รู้ได้ยังไงก่อน
เดี๋ยวไม่รู้ค่ะแต่ที่รู้ตอนนี้นั่งอยู่เนี่ยเธอตรวจหรือยังกันนี่ปามาหรือยัง
นิปา
ไปเดี๋ยวอยู่ๆจะจับฉีดยาอีกพอฉีดเสร็จแล้วเดี้ยงตุยไปก็ไม่มีคนรับผิดชอบ
เขาจะให้ยกเลิกฟรีวีซ่าอีกแล้วครับอาจารย์
เหรอ
เขาบอกอินเดียคนพันล้านติด6 คนต้องยกเลิกฟรีวีซ่า
ค่ะแล้วของเราล่ะคะ
เราก็ยังไม่มีติดนะมีแต่ข่าวลือเฉยๆเขาแก้ไขไปแล้ว
แต่เราก็ฟรีวีซ่าอยู่นะคะประเทศไหนจะเป็นยังไงก็จัดการได้เข้ามาได้หมดค่ะ
เศรษฐกิจสำคัญ
ค่ะ
นะตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตระหนกนะครับอย่าง
ขอบคุณครับ
เราต้องการเงินค่ะท่องเที่ยวค่ะใครเข้ามารับหมดค่ะ
ที่คุณ ดีฮะ
ดีครับอาจารย์ครับ
อย่างที่คุณอภิสิทธิ์บอกไปว่ามาตรการต้องไม่สุดโต่งเกินไปนะครับและท่านต่อไปคุณณัฐพงศ์ครับเหลืออีก2วิกฤตที่เหลือนะครับเลือกแผ่นป้ายหมายเลขไหนดีครับหมายเลข 3ครับ
เอาเบอร์ 3
วิกฤตทุนเทาครับเอาเชิญเลยครับแหมที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าทางพรรคเนี่ยก็เดินหน้าเรื่องของการเปิดข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับทุนเทาด้วยและบางอย่างก็เป็นเหมือนย้อนสอนกลับมาเหมือนกัน2 นาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ครับก่อนที่จะเริ่มตอบในรายละเอียดว่ามีมาตรการหรือว่านโยบายอย่างไรในการปราบปรามเรื่องทุนสีเทาบ้างนะครับผมอยากเริ่มต้นที่ว่า วิธีในการจัดการทุนเทาได้อย่างเบ็ดเสร็จต้องเริ่มต้นที่เจตจำนงทางการเมืองนะครับทุกท่านครับเราไม่สามารถที่จะปราบปรามเรื่องของสีเทาหรือว่าการที่ ผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองนี้นะครับมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่าเกี่ยวข้องกับทุนสีเทาได้ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่การเมืองที่ถูกต้องนะครับตราบใดที่เราไม่ได้มีรัฐบาลนะครับที่สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับเรื่องสีเทาทั้งหลายเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เลยเมื่อกี้จริงๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองก็ได้บอกว่าอยากเห็นการบังคับใช้กฎหมายที่อย่างเข้มข้นจริงจังเสียทีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าตำรวจไทยรู้ดีครับใครถูกใครผิดหน่วยงานมีข้อมูลหมดแต่ที่ผ่านมามันอาจจะเกิดการเว้นวรรคนะครับในการเลือกปฏิบัติบ้างคนที่ผิดได้รับการเว้นวรรคแต่ว่าคนที่ทำถูกต้องในประเทศนี้กลับถูกเล่นงานนะครับเจ้าหน้าที่รัฐเอากฎหมายไปใช้ในการเรียกรับสวยวิธีการนะครับเมื่อเรามีเจตจำนงทางการเมืองที่ถูกต้องนะครับในการปราบปรามทุนสีเทาอย่างแรกที่เราทำได้ทันทีครับก็คือการตั้งศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกลางนะครับหรือว่า Data Bureau ในการตรวจสอบเส้นเงินทั้งหลายนะไม่ว่าจะไหลไปทางคริปโตเคอเรนซีไหลไปทางที่ดินไหลไปทางรถยนต์นะครับไหลไปทางสกุลเงินต่างประเทศหรือไปที่ไหนก็ตามนะครับเราสามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางเงินสีเทาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งต้องบอกว่าระบบตรงนี้เนี่ยเก็บรักษานะครับความเป็นส่วนตัวของประชาชนทุกคนรัฐไม่มีหน้าที่ไปสอดส่องประชาชนนะครับเทคโนโลยีปัจจุบันสามารถทำได้รักษาความเป็นส่วนตัวของทุกคนแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลเองจะสามารถมองเห็นการเคลื่อนย้ายแหล่งเงินทุนสีเทาได้นะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องเข้าไปบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่าบุคคลสัญชาติไทยที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุนสีเทาในประเทศนะครับยังไม่ได้รับการยึดทรัพย์หรือว่ายังไม่ได้รับการดำเนินคดีอย่างดีเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนมีเจตจำนงแน่วแน่ในการเข้าไปแก้ไขปัญหาครับขอบคุณครับ
หมดเวลาครับคุณณัฐพงศ์ครับนะตั้งต้นด้วยการเมืองที่ถูกต้องและไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวครับ
ค่ะ
ถามเลยแล้ว คือผมอยากถามแล้วผมก็อยากให้คุณเท้งตอบด้วยนะ คือ เมื่อกี้ฟังภาพเนี่ยมันดูกว้างพอสมควรเนาะเรื่องของเจตจำนงเนี่ยก็เดี๋ยวกลัวชาวบ้านจะไม่เข้าใจเอาอย่างนี้ผมถามคำถามหนึ่งคุณเท้งนะฮะ ถ้าคนที่บังคับใช้กฎหมายเป็นคนที่ทำตัวเทาหรือทำตัวดำเองก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยระบบมันจะดีมากเลยถ้ามันมีคนที่บังคับใช้กฎหมายถูกไหมครับจับกุมคนที่ทำผิดเข้าสู่ระบบสังเตแต่ถ้าวันนี้เนี่ยคนที่ถือกฎหมายอยู่คนที่มีหน้าที่บังคับใช้แล้วทำผิดเองเนี่ย เราจะจัดการยังไงดีฮะขอแบบสั้นๆเลยนาทีหนึ่ง
ก็ต้องให้คนที่มีอำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหารอย่างนายกรัฐมนตรีสั่งจัดการให้เด็ดขาดครับ
เช่นยังไงฮะ
ก็ถ้าเขาผิดจริงก็ต้องสั่งให้พ้นจากราชการรวมถึงคนที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีอยู่ในร่วมรัฐบาลด้วยกันด้วยนะครับถ้าเรายังมีโฉมหน้าของคณะรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลที่ ข้าราชการระดับล่างเองก็สงสัยว่ามีส่วนพัวพันหรือไม่อย่างไรเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้รับการจัดการอย่างเต็มที่เนี่ยผมว่าก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ครับ
แต่ก็ต้องเด็ดขาดนะอาจารย์
ก็ต้องเด็ดขาดสิแต่บังเอิญ7
ถ้าเป็นอาจารย์ทำยังไง
พรรคตรงนี้มาไม่มีใครเลยสักคนที่จะพูดว่าจับได้ประหาร
โอ้โห แหม
แหม ผมเลยอยากเลือกยิ่งศักดิ์เหลือเกิน
วันก่อน
ยิ่งศักดิ์
เห็นบางพรรคมีเครื่องประหารหัวพยัคฆ์ด้วยนี่ใช่ไหม
พระคุณพีรพันธ์เขาบอกเขามีเครื่องประหาร
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ค่อนข้างเลยถ้างั้นคุณยิ่งศักดิ์พักก่อน
ค่ะ จากพักก่อนใช่ไหมคะเอามาที่ท่านสุดท้ายนะคะสำหรับรอบนี้นะคะแน่นอนอาจารย์เจจากพรรครักชาตินะคะต้องเลือกเอ๊ะเลือกแล้วนะคะมีสิทธิ์เลือกหรือยังก็ไม่รู้นะคะหมายเลข5นะคะอาจารย์หมายเลข5ค่ะ วิกฤตสแกมเมอร์ค่ะ2 นาทีกับการตอบคำถามนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
ครับพี่น้อง คือสแกมเมอร์เนี่ยนะครับมัน ลุกลามบานปลายไปทั่ว และมันไม่ใช่เป็นแต่แค่เพียงปัญหาในบ้านเมืองเรา มันเป็นปัญหาข้ามฟากข้ามฝั่ง บ้านเมืองติดกัน ในภูมิภาคเดียวกัน แล้วมันก็ข้ามไปไกลถึงต่างแดนที่ไม่ได้อยู่ติดกับเรา ภายในประเทศครับ เราต้องกำหนดเลย ถ้าหากว่าพี่น้องคนไหนรับโทรศัพท์แล้วไปแจ้งตำรวจ ภายใน7วัน15วันถ้าสถานีตำรวจที่รับแจ้งความไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จ5เสือ พักราชการครับ ไปนั่งอยู่ในที่ที่เป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ที่เราจะจัดให้มีขึ้น แล้วถ้าหากว่าไม่สามารถติดตามได้ว่าใครเป็นคนทำออกจากราชการทันทีครับ ถ้าหากว่าไปแจ้งความแล้วไม่ดำเนินการใดๆเลย5เสือออกจากราชการทันทีครับ ในเรื่องของ ข้ามบ้านข้ามเมืองอยู่ใกล้กัน มันไม่ใช่แต่แค่สถานการณ์รบพุ่งแบบมีการปะทะกันครับ มันเกิดจากเรื่องของสแกมเมอร์สไปกบดานอยู่ที่บ้านใกล้เรือนเคียงและไม่ใช่แค่ข้างๆกัน รายล้อมรอบประเทศไทยเราก็ต้องพูดคุยกับอาเซียนครับว่าจะต้องให้มีการร่วมกันสนธิกำลังปราบปรามกันอย่างมีนัยสำคัญถ้าหากว่าประเทศไหนไม่พร้อมประเทศไหนไม่ลดระดับของสแกมเมอร์สเราก็ ลดความสัมพันธ์กับประเทศนั้นครับ ในระดับนานาชาติครับพรรครักชาติจะชักชวนนานาอารยประเทศมาที่ประเทศไทยนี้ครับเราจะเป็นเจ้าภาพ แล้วเราจะผลักดันให้มีอนุสัญญาว่าด้วยการปราบสแกมเมอร์โลกร่วมกันครับทุกประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาประเทศที่ได้รับผลกระทบเช่นลาตินอเมริกาอเมริกาใต้แอฟริกาและบรรดาประเทศเอเชียทั้งหลายไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศมหาอำนาจครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์เจขอบคุณมากค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณกฤษดาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ สมกับที่อาจารย์เข้ามาจากทางฝั่งของการศึกษาเนาะต้องบอกว่าปีที่แล้วนะ อาจารย์เจตท่านยังมาร่วมกับเราอยู่เลยนะในรายการเลือกตั้งไม่ได้ปีที่แล้วนะการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับอาจารย์เจตยังมาร่วมจัดรายการอยู่เลยวันนี้ก็ได้เห็น การ move จากภาควงการศึกษามาสู่เรื่องของสแกมเมอร์ หลักการผมว่าใช้ได้แต่ในทางปฏิบัติทำไมอาจารย์ทำหน้าอย่างนั้นนะครับ อาจารย์ว่าทำได้ไหมหรือว่าภาพมันดูกว้างไป
มันดูกว้างไปนะคะ
เหรอครับ
เรียนมีความรู้สึกว่ามันคงทำยากเพราะบางประเทศอ่ะเขาหากินด้วยอาชีพสแกมเมอร์
เช่นประเทศอะไรครับอาจารย์
เดียไม่ขอเอ่ยครับเสนียดปากนะคะ <laughs> แล้วที่สำคัญที่สุดเรียกว่าสิ่งหนึ่งที่จะกำจัดสแกมเมอร์ได้คือเทคโนโลยีค่ะ
คือ อ๋อ
บ้านเราเทคโนโลยีไม่ทันสมัยค่ะในระบบนี้ค่ะ
โอ้
ประเทศอื่นเขาเก่งกว่า
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากไว้สำหรับคนที่จะมาเป็นรัฐบาลใหม่ด้วยนะใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่เดียนว่าต้องเทคโนโลยีมาก่อนสกัดได้โทรศัพท์เดียนว่านะเอาโทรศัพท์ไปถึงได้ไปแจ้งความขอโทษนะคะไม่รู้เบอร์ผีมาจากไหนไม่รู้โทรศัพท์ของค่ายไหนอีกต่างหากเดียนจะทำยังไงล่ะคะ
เขาเพิ่งไปตามสายกันเจอด้วยอาจารย์ครับโอ้นั่นน่ะสิ
เอานั่นน่ะสิคะสั่งปิดแล้ว
โอ
ครับ
้
ค่ะ
นะสแกมเมอร์ที่อาจารย์จะบอกแก้คนเดียวไม่ได้ต้องประเทศอื่นๆร่วมมือกันนะครับผลโหวตแล้วครับในคำถามรอบนี้ครับไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ
นั่นสิผลโหวต
เอาละครับมาแล้วครับ
อ๋อ
เอาเปลี่ยนแปลงนะครับ
อ้าว
ก่อนหน้านี้ทางพรรคประชาชนเราเป็นอันดับหนึ่งครับส่วนในรอบนี้คุณอนุดิษฐ์จากพรรคกล้าธรรมขยับมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ทิ้งห่างเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวผมถามทีมงานก่อนอันนี้คือผลรวมของมาจนถึงณขณะนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับแบบเรียลไทม์
เราไม่ได้แบ่งเป็นเบรกถูกไหมอันนี้คือผลสะสมมาจนถึงตอนนี้อาจารย์
ปาฏิหาริย์มีจริงแฮะ
ก็เขาบอกแล้วว่าเขาจะรวมทุกสีเพราะเขาพูดถึงเรื่องของวิกฤตการเมืองถูกต้องไหมฮะมันจะต้องไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างนี้แสดงว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะได้ใจนะ
แต่เขาบอกว่าสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพข้าศึกค่ะ
ถูกต้องแล้วคร
เรายังมีเวลา
ถูกต้องค่ะ
ับผม
ต่อนะคะ
อาจารย์ เพราะแน่นอนผลโหวตต่างๆนะคะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอช่อง
นี่
7HD หรือว่าทางออนไลน์นะคะยังคงสแกน QR Code แล้วก็โหวตพรรคที่ชอบพรรคที่เชียร์กันได้อยู่นะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ตลอดทั้งรายการของเราก็จะขึ้นแถบเป็นบาร์ให้เห็นคะแนนแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับว่าคะแนนเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่แล้วค่ะและก็สำหรับในช่วงนี้นะคะขอขอบคุณ Compact Break Innovate for Excellence ค่ะ
เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผ่านไปคำถาม2คำถามด้วยกันและช่วงหน้าคำถามในรอบที่3คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะครับเพราะอุณหภูมิความร้อนแรงจะขยับเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆพักสักครู่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ